เรียนเชิญดร.Sopon Pornchokchai นะคะแถลงในหัวข้ออสังหาริมทรัพย์ในชลบุรีและพื้นที่ อี ซี ค่ะใน segment Ultra Luxury ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะครับวันนี้เรามาฟังเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับยังไงก็ ซื้อด่วน โครงการนี้ชัวร์แน่นอน ลูกค้าอยู่หน้าแล้ว ลูกค้ามาเรียบร้อยทั้งสามท่านเลยนะครับนะเนี่ยพอดีท่านไปรับรางวัลโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นเนี่ยครับนะ ของ พี เอฟ ซี นะครับแล้วก็เลย เชิญท่านมารับรางวัลเนี่ยครับในฐานะที่ทางโครงการได้เป็นที่นับหน้าถือตาปีที่แล้วก็มีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มั่งมีอาคาร คิงบิดแล้วก็อื่นๆเนี่ยครับปีนี้ก็มีโครงการที่ที่โดดเด่นที่สุดโครงการหนึ่งเนี่ยครับก็ยังไงใครสนใจก็อันนี้ผมเอง ก็ชื่อโสพลเนี่ยครับดีแล้วอย่าเพิ่งไปใช้นานเพราะว่าจะเห็นค่าเสื่อมหมด อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องตลาดอสังหาเล็กน้อยเนี่ยครับพอดีว่าผมในฐานะที่เป็นนายกสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์สากลนะครับหรือว่า พี เอฟ ซี อย่างมีคุณเคลตันเบสนี่ท่านก็อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีท่านอื่นนะท่านสุพิมพ์อย่าลืมมาเป็นกรรมการเราด้วยด้วย นะครับ นะผู้รอบรู้ด้วยนะครับนะก็ไปไหนแล้วอ่าอ่านี่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้คลิกค่อยๆคลิกนะอ่าอ่าหน้าหน้าอันนี้ผมไอ้ไปไหนหมดแล้ว อ่า เอาหน้าแรกหน้าแรก มันอัตโนมัติมันน่าสงสัยนะ อ่า อันนี้หน้านี้ของใครเนี่ยไม่ของผมนะไฟนี้เนี่ยผมแต่ว่ายังไงโครงการนี้ซื้อด่วนนะเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับนะราคาเริ่มต้นประมาณสิบห้าล้าน อ่าสิบสิบกว่าล้านเนี่ยนะครับยังไงก็ คอนโดคอนโดนะประมาณสิบกว่าล้านเองนะครับนะพวกเรานั่งนั่งอยู่ก็ควักกันเลยนะครับนะ นะอันนี้หน้าแรกนะครับดูผมนี่สั้นกว่าเพื่อนเลยนี่ ท่านนี้ก็เป็นตัวแทนของ รักษาการนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นนะชื่อคุณภูมิธรรมเนี่ยครับท่านก็มาไม่ได้ก็เลยให้ท่านนี้มาแทนนะปีที่แล้วก็เป็น อะไรนะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับหมุนเวียนไปเรื่อยนะครับผ่านไปครับ อ่านั่นนี้ก็ยิ่งก็ผ่านไปใหญ่เลยชื่อโสพลนะครับเป็น ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับ อ่ะนี่ก็คือภาพรวมๆเนี่ยครับว่าในกรุงเทพของเราเนี่ยนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยมีโครงการอยู่เยอะแยะหมดเลยเนี่ยครับนะแล้วก็ยังมีโรงขายอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนมากเป็นพวกทรัพย์สินทั่วไปนะที่แบบว่าของคนใต้ luxury อะไรต่างๆนี่มีเหมือนกันแต่น้อยนะครับนะมีประเภทที่คอนโดที่มีสระว่ายน้ำนะทุกยูนิตก็มีเดี๋ยวนี้เป็นที่ตากผ้าไปเรียบร้อยแล้ว นะแต่เมื่อนี้อย่างดีนะใช้ได้ชัวร์ๆนะแต่ถ้าอย่างคอนโดนี่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะอย่างคอนโดต่างๆแบบสิ่งต่างๆเหล่านี้มีทั้งพวกใน รูปแบบที่เป็นบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์ตึกแถวห้องชุดทั้งหลายเนี่ยครับนะมีเองอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยครับนะสังเกตดูราคาจะค่อนข้างจะถูกหน่อยนะโดยเฉลี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของเรานี่เป็นแบบ luxury อาจไม่เหมือนกันนะผ่านไปครับ เนี่ยในกทมของเราเนี่ยครับทั่วประเทศเราเนี่ยมีโครงการอยู่เยอะแยะหมดเลยนะครับที่กำลังขายขายกันอยู่เหล่านี้นะครับนะจริงๆแล้วเราสำรวจอยู่รวมๆไปแล้วนะประมาณสัก สี่สิบจังหวัดแต่บางจังหวัดนี่มันแบบไม่มีอ่ะนะเราก็เลยไม่ได้สำรวจนะมีเหมือนกันแต่น้อยสำรวจไปก็ไม่มีคนซื้อข้อมูลนะก็เลยสำรวจเฉพาะเนี่ยเราเราสี่สิบจังหวัดแต่นี่เป็นจังหวัดที่โดดเด่นที่สุดสิบกว่าจังหวัดแน่นอนนะก็ต้องมีจังหวัดของเราเนี่ยครับที่ชลบุรีคืออันดับหนึ่งต้องกทมแน่นอนนะครับแล้วก็มี ชลบุรีนะ อี ซี ทั้งหลายเนี่ยครับเป็นอยู่ในแผงนี่แหละนะ อี ซี คือฉะเชิงเทราแล้วก็ระยองนะแต่ของเรานี่อยู่ที่ชลบุรีนะครับนะจากจังหวัดอื่นก็มีเหมือนกันแต่ในภาคอื่นเนี่ยก็มีบ้างอย่างเช่นว่าภาคอีสานเนี่ยมีแค่ขอนแก่นกับโคราชนั่นเองนะครับภาคเหนือก็มีแค่เชียงใหม่นะเรานึกดูนะเลยอยุธยาไปเป็นจังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาท อุทัยนะเพื่อผมเป็นนายกอบจอยู่นั่นก็เหงาเลยวันวันนึงนะอยู่ที่ไหนไม่ work นะไปทำสำนักวิปัสสนาพอได้นะแต่ว่าทำบ้านดีๆต้องมาที่นี่นะครับนะนี่คือจังหวัดที่โดดเด่นนะครับมีเหลือขายอยู่เยอะที่จะมาสำรวจถึงมิถุนายนหกเจ็ดนะครับเนี่ยใน ชลบุรีของเราเนี่ยครับก็มีเหลือขายอยู่มาสักสี่หมื่นกว่าหน่วยนะแต่ว่าในเกือบทั่วๆไปมีตั้งแต่คอนโดอะไรพวกนี้จริงๆแล้วในชลบุรีเราเนี่ยครับเราก็แบ่งเป็นโซนๆนะตั้งแต่พนัสนิคมไล่มาเรื่อยจนถึงบางสะเลแล้วก็ลงมาถึงสัตหีบนะครับนะแต่ละที่แต่ละที่แต่ละจังหวัดพื้นที่เป็นยังไงบ้างแต่ถ้าพูดไปสงสัยว่าเดี๋ยวจะแย่งเวลาท่านผู้บริหารของท่านพูดนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาหน้าถัดไปครับหน้าถัดไป เนี่ยกระจายกันตัวกันอยู่แบบนี้ของเราอาจจะอยู่ด้าน ใต้ลงมาหน่อยนะครับนะเป็นกลุ่มที่มี ถัดมาแต่ทางด้านเนี่ยถ้าเกิดทางด้านตะวันออกก็เป็นจังหวัดชลระยองนะระยองไม่ได้ใส่มาให้ดูด้วยนะเป็นจังหวัดหนึ่งก็มีตั้งแต่บ้านฉางบ้านปาลามีตั้งแต่ตัวเมืองแล้วไปถึงเทแกงกำอะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับปลวกแดงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะแต่เราจะเอาเฉพาะที่ ชลบุรีของเราเนี่ยก็มีมากมายขนาดนี้นะแต่ว่าด้านล่างนี่ที่มาและเป็นโครงการคุณภาพนี่ก็มีของเราเนี่ยนะครับนะที่เจ้าอื่นอาจจะไม่ค่อยมีครับนะนี่คือภาพรวมของโครงการของเรามีตั้ง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โครงการนะรองจากกรุงเทพอย่างเดียวเลยนะไม่มีที่อื่นที่ใหญ่กว่านี้แล้วเมื่อก่อนมีหาดใหญ่นะแต่ว่าหาดใหญ่พอดีอาจจะ มีปัญหาเรื่องความไม่สงบบ้างอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ว่าของเรานี่คงไม่มีปัญหาปัญหาน้ำท่วมแบบทางเหนือเราคงจะไม่มีเหมือนกันนะถ้าถ้าตรงแถวนี้ท่วมมี ครับที่อื่นๆคงจะแย่แล้วนะครับหน้าถัดไปครับ อันนี้เป็นที่เฉพาะเป็นพวกบ้านเดี่ยวอย่างเดียวเลยนะเนี่ยเราทำบ้านเดี่ยวใช่ไหมครับบ้านเดี่ยวเรามีเหมือนกันนะยี่สิบล้านขึ้นไปเนี่ยนะมีเนี่ยห้าร้อยยี่สิบหกหน่วยตอนนี้ยังเหลืออยู่สองร้อยยี่สิบเจ็ดหน่วยตอนนี้เป็นพวก luxury ของเรานะครับ ที่เราสำรวจมานี่รวมๆทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด โครงการเนี่ยนะเราสำรวจได้เยอะที่สุดเราทำมาตั้งแต่ปีสองร้อยสามสิบเจ็ดแล้วนะครับก่อนศูนย์ข้อมูลของทางราชการของธนาคารใดๆนะครับแล้วเราก็เนี่ยไม่มีใครสำรวจได้เยอะขนาดนี้ทุกๆครึ่งปีเราก็มา survey นะเก็บโบชัวของท่านไว้ด้วยนะครับนะแต่ว่าอีกร้อยปีข้างหน้าเนี่ยจะเอาโบชัวไปขายต่อให้เหรียญท่าน เป็น antique สมัยนั้นนะแต่ว่าคงอยู่ไม่ถึงแล้ว เนี่ยก็เลยเก็บพวกนี้เอาไว้นะครับเนี่ยมีอย่างเงี้ยนะแล้วก็เนี่ยอัตราการขายก็ขาย ค่อนข้างจะดีนะนะค่อนข้างจะดีนะครับนะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเรานี่แบบของแพงนะครับขายทองเป็นเส้นๆไม่ใช่แบบว่าขายโจ๊กอะไรพวกนี้นะดังนั้นอาจจะใช้เวลาบ้างนะนี่คือกรณีของบ้านเดี่ยวนะเป็นอย่างนั้นนะอาจจะมีบ้านเดี่ยวถูกๆบ้างแต่น้อยมากนะครับส่วนมากก็เนี่ยในกลุ่มในกลุ่มนี้เป็นอย่างนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เจาะให้เห็นเฉพาะในพื้นที่ของเรานะครับในพื้นที่ของเราเดี๋ยวค่อยส่งข้อมูลในรายละเอียดมาให้ทางโครงการอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ภาพรวมๆสำหรับผู้สื่อข่าวนะครับจริงๆเราแยกเป็นตั้งแต่ว่าสัตหีบเป็นยังไงนะแล้วก็นาจอมเทียนเป็นยังไงพัทยาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปจนถึงพัฒนานิคมข้างบนเป็นโซนๆไปนะเพราะแต่ละโซนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันอ่ะหน้าถัดไปครับนะอุ้ยทำไมไปไกลจังเออเองไม่ใช่การเติมเติมข้างหน้าบนนิดนึง อันนี้เป็น บ้านเดี่ยวใช่ไหมเอออย่างอย่างอย่างต้องไปเย็นเย็นเย็นคนฉายอยู่ไหนครับเอาเอาเลี้ยงให้กินหน่อยเดี๋ยว เอามันมีอีกอันนึงนี่นะแสดงว่าเออเออไฟอันนึงอันนึงอยู่ไหนอ่ะที่ที่เป็นคอนโดอ่ะคอนโด
อ๋อ
ยังมาไม่ถึงเลย
ใช่ค่ะมาไม่ถึงเพราะว่า มันฉิวเฉียดมากๆเลยค่ะดร
เอาเลย
ใช่ค่ะ
เอาเพียงนั้นเราพูดปากเปล่าไว้กันนะ
ใช่ค่ะ
คอนโดของเราเนี่ยก็มีแบบเดียวกันเงี้ยนะตั้งแต่ระดับราคาที่แตกต่างกันเนี่ยเราก็มีคอนโดอยู่พอสมควรเหมือนกันที่เรากำลังทำคอนโดที่จะขายเนี่ยครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะไม่ไม่ได้สู้เท่าบ้านเดี่ยวอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ถือว่ากลุ่มคอนโดเนี่ยจะขายเร็วกว่าบ้านเดี่ยวเพราะว่าคอนโดนี่ ปล่อยเช่าก็ได้ บ้านเดี่ยวส่วนมากอยู่เองเนี่ยครับส่วนมากไม่ค่อยเช่าเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยคอนโดที่เรากำลังสร้างขายเนี่ยครับนะพวกเราที่นั่งฟังอยู่นะรีบจองด่วนนะเดี๋ยวจะหมดซะก่อนนะ buy now ซื้อเรียกทันทีเลยนะครับนะนี่ก็เป็นส่วนที่เป็นคอนโดแต่รายละเอียดเดี๋ยวค่อยดูภายหลังแล้วกันนะครับมีไฟเรียบร้อยแล้วฉิวเฉียดมากเลยนะยังรวดไม่ไม่ทันนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะผ่านไปนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู อันนี้ก็เมื่อกี้ที่พูดถึง พี เอฟ ซี เนี่ยครับคนที่ซ้ายมือนี่เป็นชาวสเปนบาร์เซโลนา มีใครเป็นแฟนฟุตบอลแถวนั้นเปล่า เป็นชาวสเปนแล้วเป็นประธานปีนี้ปีที่แล้วก็เป็นนายนายกสมาคมก็เป็น developer ที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียนะครับ ปีก่อนหน้านั้นก็เป็นของฟิลิปปินส์นะครับและปีอีกสองปีหน้าเนี่ยจะเป็นของ ไต้หวันเป็น developer ที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันแต่เมืองไทยเราเนี่ยพอดียังหาคนอื่นมาเป็นนายกไม่ได้ผมเลยรับตำแหน่งนายกก่อนยังไงท่านสิริคงอย่าลืมนะคราวหน้านะ เพราะว่าหา developer มาเป็นจะได้เป็นหน้าเป็นตาเราบ้างนะครับพอดีเรานี่เราผมเป็นผู้มนค่าทรัพย์สินนะครับ อ่ะผ่านไปนะ เดี๋ยวเรามีประมาณเจ็ดสิบสองประเทศใช่ไหมครับทำมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเป็นสมาคมอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในในโลกเนี่ยเรามี เอ็น เอ อาร์ เหมือนกัน National Association of Realtors ผมไปติดต่อมาที่ชิคาโกมาเมืองไทยเมื่อปี สองพันสี่สิบสอง แต่นั่นเป็นพวกนายหน้าอย่างเดียวแต่นี่มีตั้งแต่นายหน้านักพัฒนาที่ดินนะแล้วก็ผู้บริหารทรัพย์สินนะแล้วก็พวกผู้ประเมินค่าทรัพย์สินผมด้วยนะรวมๆกันก็ประมาณสักล้านกว่าคนนะที่เป็นสมาชิก เอ็น เอ อาร์ ก็เป็นสมาชิกของ ที เอฟ ซี ด้วยนะผ่านไปจะได้รู้จักกันนะครับนะยังไงสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับอ่ะหน้าถัดไปเลย นะเนี่ยเราก็มีมอบรางวัลอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นเนี่ยครับนะเรื่อยๆเนี่ยครับเป็นระยะระยะซึ่งแล้วก็พยายามที่จะ honor คนที่ทำโครงการและประสบความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยครับนะอันนี้ภาพนี้ก็บางท่านอยู่ด้านหน้าท่านอยู่ด้านหน้าเรา ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ใช่นะพอดีเราสลับไปเรื่อยบอกว่าถ่ายอยู่ห้านาทีข้างหลังมาหน้าหน้ามาข้างหลังนะจะได้แบบว่าสลับสลับกันไปเนี่ยครับนะ คนนี้เป็นประธานเก่าเป็นอินเดียชาวอินเดียหน้าตาก็ให้แล้วนะชาวอินเดียเป็นประธานเก่ามา ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีท่านอื่นๆที่เป็นกรรมการเราเนี่ยครับแล้วก็พยายามที่ให้คนที่ได้รางวัลเนี่ยของบูธเนี่ยนะครับแล้วก็มีพวกต่างประเทศมาร่วมงานประมาณสองร้อยคนมีพม่ามาก็เกือบร้อยไปแล้วนะอินโดนีเซียบ้างอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยครับประมาณยี่สิบประเทศนะแล้วก็พยายามที่จะให้มีคนมาเยอะๆผมก็จะได้ไปขายเมืองนอกบ้าง นะเพราะว่าเขาก็สนใจในบ้านเมืองเราเหมือนกันเนี่ยครับการถัดไปครับ นะนี่คือรางวัลที่ทางโครงการของเราได้รับเนี่ยครับนะท่านผู้นี้ก็คือประธานของเราเนี่ยนะ คนกลางไม่รู้ใครนะหล่อมากเลยหล่อมากเลยนะครับ นะครับเป็นผู้ที่รับรางวัลนะครับนะผ่านไปครับ นะนี่ก็เช่นกันเนี่ยครับนี่มีนางเรามีนางแบบด้วย แต่จะสวยไม่เท่าท่านประธานนะครับ ผ่านไปครับ เนี่ยแล้วก็ไปใครไปออกงานไปร่วมงานแล้วก็มีออกบูธด้วยอะไรเงี้ยนะครับท่านนี้น่ารักมากเลยยืนนี่เอง อย่างสวยมากเลยความจริงนะครับแล้วก็ไปออกบูธเลยต่างเพื่อจะได้แสดงผลงานให้คนเห็นนะเขมรก็มาอะไรต่างเนี่ยครับแต่ละคนก็พยายามที่จะ มาติดต่อเราเนี่ยครับยังไงสนใจไปขายในต่างประเทศอะไรต่างก็บอกได้นะครับเพราะว่าสมาคมอสังหาริมทรัพย์นานาชาติเนี่ยเราก็มีสมาชิกอยู่ทั่วไปนะอย่างเช่น developer ในประเทศต่างๆเนี่ยมาเลเซียบ้างอะไรต่างๆเนี่ยมีประชุมรายเดือนรายไตรมาสอะไรเงี้ยครับก็ชวนผมไปเรื่อยนะถ้าเกิดพวกเราสนใจก็พากันไปด้วยจะได้คุ้นเคยกันนะเมืองไทยเราเนี่ยครับประเทศที่สนใจลงทุนมากที่สุดนะเหลือเชื่อเลยนะเขมร นะสนใจมากเลยพม่าอย่างเงี้ยเนี่ยครับนะสนใจมากเลยแต่ถ้าเราไปเปิดบูธขายของที่พม่านะมันจับเลยเพราะมันถือว่าเอาเงินออกนอกประเทศไม่ได้ต้องแบบว่าเชิญเข้ามาซื้อที่นี่แล้วก็อาจจะขนใส่ตะกร้ามาเองเลยแล้วแต่ตามเนี่ยนะครับนะก็พยายามดีมากแล้วก็เดี๋ยววัน อาที่หน้าเนี่ยครับคุณเคตั้งสมาชิกของเราเนี่ยก็จะไปที่พม่าเป็นตัวแทนของผมเนี่ยครับไปที่นู่นไปประชุมของสมาคมนายหน้าที่นู่นนะท่านใดสนใจไปบอกได้นะจะได้ไปร่วมสัมมนาเขาก็มี ให้มี gala dinner อะไรต่างๆด้วยในบางทีก็มีเวียดนามนะหลายปีก็มีเนี่ยเวียดนามมั่งอินโดพวกเนี้ยเราจะได้คุ้นเคยกับเขา ฟิลิปปินส์ก็สนใจซื้อที่บ้านเราไม่น้อยนะครับนะรวมทั้งที่ เวียดนามก็สนใจมาไม่น้อยเหมือนกันยังไงก็เราจะได้ไปติดต่อในต่างประเทศบ้างนะครับก็คงจะมีเท่านี้นะครับยังไงก็ขอให้โครงการเราขายดีนะครับนะประสบความสำเร็จโดยพลันนะพวกเราที่มานั่งฟังนะครับนะยังไงก็ช่วยแนะนำหน่อยหรือควักเงินซื้อเองเลยนะครับก็ดีผมนะครับเตรียมเช็คไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ